อุ๊ยๆใบหายไปไหนหมดคะ โอ้ยใบมะละกอแม่นารินหายไปไหนหมด อันนี้ยังสองใบแต่ว่า <laughs> ยอดหายหมดแล้ว อันนี้ก็ยอดหายค่ะ ต้นนี้ก็ยอดหาย ต้นนี้ก็ยอดหาย ใบหาย หายไปทั้งยอดเลย โอ้ยเนาะ ตัวอะไรใครมาแอบเอาไปเนาะยอดหายหมดแล้ว เอา อันนี้ก็ยอดหาย อุ๊ย ยอดหายไปไหนหมด ทั้งยอดทั้งใบ ช่วงนี้หน้าฝน หอยเหรอคะ หอยมากินใบเหรอ โอ้ยเนาะ เห็นแล้ว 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 เห็นตัว เห็นตัวกินแล้ว นี่ไงทุกคนคะ นี่ไง นี่ไง นี่ ตัวนี้แน่เลยเนี่ย ตัวนี้แน่เลย จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ มากินยอดหมดเลย ตัวเอง น่าจะเป็นตัวนี้แน่ๆเลย มาแอบกินใบ กินยอดมะละกอของแม่นาริน ไม่เหลือเลยค่ะ ยอดไม่เหลือเลย อุ๊ยอุ๊ย ยอดใบหายเกลี้ยงเลย แม่นารินว้าวุ่นเลยค่ะ ยอดมะละกอหายหมดเลย คืนเดียวนะคะเนี่ย โอ้ยเนาะ ชำใหม่แล้ว ต้องชำใหม่แล้วแหละ หายหมดเลย ยอดหายหมดแล้วจ้ามะละกอ